แนมข้อยย้อนอีหยัง เป็นตาซัง หรือว่าเป็นตาฮัก หูดีอยู่ดอกว่ามักเบิ่งตัวข่อยเพราะหยัง สร้างเป็นตาสัง ผู้ชายสายตาอ่านเกมจ้า
ขอเสียงแฟนคลับเอบีนะเร็ว
พิเศษสำหรับผู้ชายเจ้าชู้นะจ๊ะ เออคอยเศร้าเราเนี่ยโควิดน่ะ <laughs> แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านคิดฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมา สายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิด คิดอะไรกับฉัน เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นเรื่องไงแฟชั่นเปิดนิดหน่อยจ้องตาเป็นมันนะ มองมองกันตั้งแต่บันท้ายถึงสวงอก แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในใน หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอ่านคิดจนปลงไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตามามองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยละพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านจิต